สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องรวย Channel สำหรับในคลิปนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของวิธีคิดสูตรปักหลักหน่วยบน แบบ สาม ตัวครับ สถิติสำหรับสูตรนี้นะครับ เข้ามา สิบหกงวดติดนะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับ สูตรนี้ได้ หนึ่ง สอง หก นะครับ ส่วนที่เห็นที่จะเป็นตัวอย่างนะครับ ส่วนสูตรหลักสิบสูตรนี้หลุดนะครับ ได้ สอง หก เจ็ด นะครับ ในคลิปนี้ครับพร้อมกับสูตร ห้า ตัว ปักหลักหน่วยครับ สูตรห้าตัวสูตรนี้ยังเข้าอยู่นะครับ งวดที่แล้วเนาะอ่าสูตรนี้ อ่าเด่นที่ หนึ่ง หก เจ็ด สอง สี่ นะครับ ในงวดแล้วสองติดดับหลักหน่วยครับ ผลออก สอง สี่ หก นะครับ สอง สี่ หก เลขที่เข้าหลักหน่วยคือเลขหกนะครับ นี่คือสูตรห้าตัวครับเด่นหลักหน่วยจะไม่พลาดเลยเนาะสูตรนี้เข้ามาต่อเนื่อง ซึ่งในคลิปนี้ครับผมจะนำสองสูตรมาเทียบไปดูกันนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ตามอยู่ นะครับ ก็ผม จะมา เทียบไปดูกันเนาะสองสูตรนี้นะครับ เป็นสูตรหลักหน่วยนะครับ หลักสิบงวดที่แล้วได้สามตัวนะครับ หลุดไปที่ ร้อยหน่วยนะครับ ก็จับคู่นะครับเข้าตัวกลับนะครับในงวดที่ผ่านมาเข้าตัวกลับนะหกสี่ออกสี่หก นะครับ ก่อนจะไปคำนวณเรามาดูสถิติสูตรนี้กันหน่อยครับ ในงวดแรกครับที่สูตรนี้เริ่มเดินคือในงวดที่ออกสองสองหนึ่งนะครับ งวดแรกครับสูตรนี้ได้หนึ่ง สอง หกออกสอง สอง หนึ่งเลขที่เข้าหลักหน่วยคือเลขหนึ่ง นะครับ งวดที่สองครับสูตรนี้ได้แปด เก้า สามครับออกแปด สี่ สามเข้าตัวที่สามมาที่หลักหน่วยครับ งวดที่สามครับสูตรนี้ได้สาม สี่ แปดออกแปด หก สามเข้าตัวแรกครับมาที่หลักหน่วยครับ งวดที่สี่สูตรนี้ได้เก้า ศูนย์ สี่ครับออกสอง ศูนย์ เก้าเข้าตัวแรกมาที่หลักหน่วยครับ งวดที่ห้าครับสูตรนี้ได้เก้า ศูนย์ สี่ออกเจ็ด เจ็ด เก้า เก้าเข้าหลักหน่วยครับ งวดที่หกครับได้เก้า ศูนย์ สี่ ออกเจ็ด ศูนย์ ศูนย์เข้าตัวที่สองมาที่หลักหน่วยครับ งวดที่เจ็ดได้สอง สาม เจ็ดออกสาม เจ็ด เจ็ดเข้าตัวที่สามครับ มาที่หลักหน่วยงวดที่แปดครับ ทำได้เก้า ศูนย์ สี่ออกแปด เก้า สี่ สี่เข้าหลักหน่วยครับ ต่อมางวดที่เก้าสูตรนี้ครับ งวดที่เก้าได้แปด เก้า สามออกห้า หก สามครับ สามมาหลักหน่วยครับงวดที่สิบ สูตรนี้ได้หก เจ็ด หนึ่งออกหก แปด เจ็ดนะครับ เป็นสูตรที่มาได้ถึงสองตัวครับ เข้าตัวที่สองมาที่หลักหน่วยครับ งวดที่สิบเอ็ดได้เจ็ด แปด สองครับออกสอง สอง เจ็ด เจ็ดเข้าที่หลักหน่วยครับงวดที่สิบสองสูตรนี้ได้สาม สี่ แปดครับออกสาม แปด แปดเข้ามาสองตัวเนาะ ต่อมางวดที่สิบสามครับ สูตรนี้ได้เก้าศูนย์สี่ครับออกสามศูนย์เก้า เก้ามาหลักหน่วยครับ งวดที่สิบสี่ได้เจ็ดแปดสองออกสามห้าสองเข้าตัวที่สาม งวดที่สิบห้าครับได้หนึ่งสองหกได้หนึ่งสองหกงวดที่สิบห้างวดที่สิบหกนะครับ ถูกเป็นสิบหกงวดติดนะครับสำหรับสูตรนี้ครับเป็นสูตรปักหลัก หน่วย แบบสามตัวสูตรเดินดีและยาวนะครับที่ผมจะมานำเสนอกันในคลิปนี้นะครับ ท่านผู้ชมที่สนใจสูตรนี้มาลองคำนวณดูครับตั้งแต่ในงวดแรกนั้นที่สูตรเริ่มเดิน ในงวดแรกครับก็จะใช้สามตัวท้ายของรางวัลที่หนึ่ง จะเป็นในงวดที่ออกศูนย์สี่สี่ จะเป็นตัวตั้งนะครับเพื่อเราจะมาคำนวณเทียบหา ผลลัพธ์ที่ได้ในงวดที่ออกสองสองหนึ่งนะครับ สูตรนี้วิธีคิด จะใช้ตำแหน่งหลักร้อยครับบวกกับหลักสิบแรกครับบวกกับหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกกับหลักสิบครั้งที่สองบวกกับหลักสิบครั้งที่สามคูณสาม หกคูณสามเป็นสิบแปด หกคูณสามสิบแปดบวกกับหลักร้อยครั้งที่สี่ครับแล้วก็นำไปบวกด้วยเก้าคงที่ครั้งครับ ในคลิปนี้ครับผมจะคำนวณเทียบไปดูห้างวด สำหรับในคลิปนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะสถิติงวดแรกครับเรามาลองคำนวณเทียบดูครับ ได้ หนึ่ง สอง หกจริงหรือเปล่าเนาะนำสามบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบ สิบสองบวกไปยี่สิบ ยี่สิบสองบวกเก้าคงได้สามสิบเอ็ดเห็นไหมครับ สถิติในงวดแรกครับ ได้หนึ่ง สอง หกนี่คือผลลัพธ์ที่ได้ในงวดนี้เนาะออกสอง สอง หนึ่ง นะครับ เลขที่เข้าหลักหน่วยคือเลขหนึ่งครับ งวดต่อมาครับ งวดที่สอง งวดที่สองเข้าสู่ที่สามครับงวดที่สองสูตรนี้ได้แปด เก้า สาม มาลองคำนวณเทียบดูครับ ให้เรานำเลขที่ออกในงวดนี้มาเป็นตัวตั้งครับ สูตรนี้ครับวิธีคิดใช้หลักร้อยครับบวกกับหลักสิบแรกครับบวกกับหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกกับหลักสิบครั้งที่สองบวกกับหลักสิบครั้งที่สามคูณสามครับ แปดสามยี่สิบสี่ บวกกับหลักร้อยครั้งที่สี่บวกด้วยเก้าคงที่ครั้งครับ มาลองบวกเทียบดูครับ สำหรับสูตรนี้ได้แปดเก้าสาม จริงหรือเปล่า สถิติในงวดที่สองนะครับ สองบวกสามได้ห้า ห้าบวกสามได้แปดครับแปดบวกสองเป็นสิบ สิบสี่ สิบเก้าบวกเก้าคงได้ยี่สิบแปดเห็นไหมครับ งวดที่สองได้แปดเก้าสาม นี่คือเลข เด่นหลักหน่วยครับ ออกแปดสี่สามครับเลขที่มาหลักหน่วยคือเลขเด่นสามเข้าที่ตำแหน่งหลักหน่วยครับถูกเป็นสองงวด นะครับ สถิติงวดต่อมาคืองวดที่ ในงวดที่สามครับสูตรนี้ได้สามสิบแปดนะครับออกแปดหกสามเรามาลองคำนวณเทียบดูครับ ให้เรานำเลขที่ออกในงวดนี้มาเป็นตัวตั้งครับ คลิปนี้ผมจะคำนวณเทียบดูห้างวดครับ คลิปจะได้ไม่ยาวไปครับ นี่คือสูตรระยะยาวครับเด่นหลักหน่วยแบบสามตัวนะครับ สูตรนี้วิธีที่ใช้หลักร้อยบวกกับหลักสิบแรกครับบวกกับหลักสิบครั้งที่หนึ่งนำมาบวกกับหลักสิบครั้งที่สองนำหลักสิบครั้งที่สามคูณสามครับ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด นะครับบวกกับหลักร้อยครั้งที่สี่แล้วก็บวกด้วยเก้าคงที่ครั้งครับ งวดที่สามเรามาลองบวกเทียบดูครับแปดบวกได้สิบสี่ครับบวกสองเป็นสิบหก สิบหกบวกห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบแปดบวกหก สามสี่ สามสี่บวกเก้าคงที่สี่สิบสามครับงวดที่สามสูตรนี้ได้สามสี่แปด ผลออกแปดหกสามครับ เข้าเลขหนึ่งตัวแรกครับคือเลขสามต้องมาที่หลักหน่วยครับถูกเป็นสามงวด นี่คือสถิติงวดที่สามนะครับ งวดต่อไปครับ เราข้ามไปนะครับ มาคำนวณกันที่ สองงวดนี้กันครับ อาจจะเป็นสองงวดหลังนี้ต้องงวดที่สิบห้ากับงวดที่สิบหก ที่ผ่านมานะครับให้เรานำเลขออก ในงวดนี้มาเป็นตัวตั้งครับ เรามาลองคำนวณเทียบดูครับในงวดที่สิบห้า นะครับ สูตรนี้วิธีคิดใช้หลักร้อยครับบวกกับหลักสิบแรกครับบวกกับหลักสิบครั้งที่หนึ่งครับบวกกับหลักสิบครั้งที่สองบวกกับหลักสิบครั้งที่สามครับบวกกับหลักร้อยครั้งที่สี่แล้วแล้วก็บวกด้วยเก้าคงที่ครับ มาลองบวกเทียบดวนครับ สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกสี่ได้เก้า บวกสามสิบสองบวกเก้ายี่สิบเอ็ด งวดที่สิบห้าครับได้หนึ่งสองหกนะครับตัวแรกที่ได้เลขหนึ่งบวกไปหนึ่งได้สอง สองนับไปสี่แต้มได้หก งวดที่สิบห้าครับสูตรนี้คำนวณได้หนึ่งสองหก ออกสามเก้าสองครับ เข้าตัวที่สอง นะครับมาที่หลักหน่วยครับถูกเป็นสิบห้างวด ในงวดที่ผ่านมาคืองวดที่สิบหกครับสูตรนี้ ก็คำนวณออกมาได้หนึ่งสองหกนะครับผลออกสองสี่หกนะครับติดมาสองตัวเลยครับ เรามาลองคำนวณเทียบดูครับให้เรานำเลขออกในงวดนี้มาเป็นตัวตั้งครับ สูตรนี้วิธีคิดใช้หลักร้อยครับบวกกับหลักสิบแรกครับบวกกับหลักสิบครั้งที่หนึ่งนำไปบวกกับหลักสิบครั้งที่สองนำหลักสิบครั้งที่สามคูณสามครับบวกกับหลักร้อยครั้งที่สี่แล้วก็บวกด้วยเก้าคงที่อีกครั้ง สามบวกสี่ได้เจ็ด เจ็ดบวกได้แปด แปดบวกเจ็ด สิบห้าบวกยี่สิบสองบวกเก้า สามสิบเอ็ดซึ่งในงวดที่สิบหกที่ผ่านมาครับบวกกันได้หนึ่งสองหก เลขออกสองสี่หกนะครับ ในงวดที่ผ่านมาครับมีสูตร สามตัวนะครับเข้าสามตัวโต๊ดนะครับ ใครตามสูตรนี้อยู่ผมลงมาให้แล้วนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้ที่ผมให้ดูจะเป็นวิธีคิดสูตรหลักหน่วยครับแบบสามตัวนะครับ สูตรนี้เด่นหลักหน่วยครับแบบสามตัวพร้อมกับสูตรห้าตัวนะครับเด่นหลักหน่วยจะไม่พลาดนะครับสำหรับสูตรที่ได้ห้าตัวนะครับ สำหรับท่านที่สนใจสูตรนี้มาลองคำนวณดูนะครับงวดนี้เป็นสถิติงวดที่สิบเจ็ดนะครับอ่ะ ให้เรานำเลขออกไปในงวดนี้มาเป็นตัวตั้งครับ สูตรนี้ครับวิธีคิดใช้หลักร้อยครับบวกกับหลักสิบแรกบวกกับหลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกกับหลักสิบครั้งที่สองบวกกับหลักสิบครั้งที่สามคูณสามครับนำไปบวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่สี่ แล้วก็บวกกับเก้าคงที่ครับ ใครสนใจสูตรนี้มาบวกดูกันครับ สองบวกเก้าได้สิบเอ็ด สิบ สิบเอ็ดบวกแปด สิบเก้า สิบเก้าบวกหก ยี่สิบห้า ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบ สามสิบเก้า นะครับฉะนั้น ตัวแรกงวดนี้ที่ได้คือเลขเก้า บวกไปหนึ่งแต้มครับได้ศูนย์ ศูนย์นับไปสี่แต้มครับได้ตัวที่สามคือสี่ นี่คือผลลัพธ์ที่ได้งวดนี้ครับเด่นเก้าศูนย์สี่ที่หลักหน่วยครับ สำหรับสูตรนี้จะเป็นแบบสามตัวครับเด่นหลักหน่วยครับ สถิติงวดนี้เป็นงวดที่สิบเจ็ด สูตรนี้ได้เก้าศูนย์สี่ครับ ถ้าชอบสูตรนี้แคปหน้าจอกันไว้ครับงวดนี้เด่นเก้าศูนย์สี่ที่หลักหน่วยครับ ส่วนสูตรห้าตัวใครตามอยู่ ในคลิปนี้ผมจะมาวางไว้ชมกันนะครับสองสูตรนี้เป็นสูตรหลักหน่วยครับ อันนี้คือสูตรห้าตัวครับ สำหรับงวดนี้นะครับสูตรห้าตัว ได้ศูนย์ห้าหก หนึ่ง สามครับงวดใหม่ได้ศูนย์ห้าหกหนึ่งสามเนาะ ลองพิจารณาดูนะครับสองสูตรถ้าเรามาเทียบกัน ในงวดนี้ครับสองสูตร ชนเด่นศูนย์นะครับ สูตรสามตัวงวดนี้ได้เก้าศูนย์สี่นะครับ อันนี้สูตรห้าตัวนะครับ เด่นหลักหน่วยครับยังไม่พลาดเลยเนาะสูตรห้าตัวอันนี้นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับสองสูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่เดินดีนะครับ สูตรที่เข้าสามตัวตรงผมลงไว้แล้วนะครับใครตามอยู่ย้อนไปดูกันได้นะครับ หลักหน่วยงวดนี้ครับเด่นที่ เก้า ศูนย์ แล้วก็สี่เด่นสามเลขนี้ครับ เก้าศูนย์สี่ครับ อย่างงวดที่ผ่านมาครับติดมาสองตัวเลยครับได้หนึ่งสองหกนะครับ สูตรหลักสิบงวดที่แล้วหลุดนะครับสูตรสูตรหลักสิบงวดที่แล้วนะครับจับกับหลักหน่วยครับพลาดไปครับมาตัวกลับเนาะ อ่าจับจับได้หกสี่ครับออกสี่หกนะครับ หลักสิบเดี๋ยวจะมาทำคลิปสูตรมาให้ดูกันนะครับ อันนี้คือสูตรหลักหน่วยครับแบบสามตัวนะครับ วันนี้เป็นงวดที่สิบเจ็ด ลองพิจารณาดูนะครับ ได้เก้าศูนย์สี่นะครับ คลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ